สวัสดีค่ะเลาะรั้วชุมชนซีซั่น 2 นะคะ ที่ผ่านมาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ มากมายเลย วันนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเทศกาลค่ะใครที่ชอบงานทางด้านศิลปะ วาดภาพดนตรีนะคะ ต้องมาที่นี่ค่ะปากน้ำอาร์ติสเลนหรือเมืองปากน้ำถนนคนศิลป์นะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยใครที่ชอบเที่ยวกินฟินสุดต้องมาที่นี่ค่ะ เที่ยวถิ่นกินอร่อยนะคะ มาง่ายค่ะมารถยนต์ส่วนตัวรถโดยสารประจำทางหรือรถไฟฟ้า BTS นะคะ สถานีปากน้ำ E19 ทางออก 6 ค่ะ ไปเถอะค่ะ พร้อมแล้วไปเลย แล้วตรงนี้นะคะทั้งสองข้างนี่นะคะก็คือภาพถ่ายนะคะที่ผ่านการเข้าประกวดแล้วนะคะก็แสดงถึงกิจกรรมต่างๆนะคะงานประเพณีต่างๆของในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ วงดนตรีของราชประชาสมาสัยค่ะ เมื่อก่อนเคยเป็นโรงพยาบาลนะคะ ราชประชาสมาสัยนะคะ และอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เล่นบทเพลงพระราชนิพนธ์ได้เพราะมาก มีความสามารถมากสำหรับน้องๆค่ะ ในจังหวัดสมุทรปราการของเรา ศิลปินท่านแรกในวันนี้นะคะ ท่านวัฒนาบุญเจริญค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ อันนี้กับภาพที่เป็นสีอะคริลิกจากแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็คิดถึงคุณเอครับ เคย ร่วมงานกันแล้วก็เคยเป็นผู้สะสมงานของผมด้วย
อ๋อ
<laughs> พอดีท่านเกิด ปีวอก
ปีวอก
ก็เลยเอาหนุมานมาแทน
นี่คือท่านอาจารย์ชลิตนะคะ นาควันนะคะ
ครับผม
ที่บอกว่าท่านจะเป็นศิลปะในด้านโรยทรายค่ะ
ครับผม
เราเริ่มเลยอาจารย์มา
พี่ดูเอาเลยครับ
ครับผม
เอาอะไรก็ได้ครับดอกไม้ได้เลยพี่นี่ ดอกไม้เอาง่ายๆก็ได้นี่หัวใจ
ค่ะตู่ก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ในลานหอชมเมืองนะคะซึ่งจะมีการจัดนิทรรศการต่างๆที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับผลงานนะคะภาพอะคริลิกจากท่านอาจารย์วัฒนากุลเจริญพร้อมทั้งทีมทั้ง 6 ท่านและรวมไปถึงนะคะศิลปะ body paint ศิลปะการโรยทราย ศิลปะการวาดภาพเหมือนของบุคคล และไปถึงกิจกรรมของน้องๆทุกคนที่เขาจะมาแสดงถึงความสามารถของแต่ละคนที่ว่าเขาชอบวาดภาพอะไรมีการแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะกับท่านคณะอาจารย์นะคะโอเคค่ะไม่จบอย่างที่ตู่บอกค่ะ เราจะไปต่อที่เที่ยวถิ่นกินอร่อยนะคะกินสุดเที่ยวสุดๆค่ะเพราะมีการแสดงดนตรีที่นั่นด้วยนะคะไปไหมคะลานคริสต์มาสที่นั่น สวยไม่เบานะไปเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะที่นี่ค่ะนะคะลานของเราที่เราบอกว่าจัดหน้าศาลากลางคือเที่ยวถิ่นกินอร่อยนะคะซึ่งติดกับริมเขื่อนเลยเห็นไหมคะเนี่ยมีร้านค้าทั้งหมดที่เราเห็นกระโจมทั้งหมดร้านค้าที่มาขายอาหารนะคะ100 กว่าร้านค้ามีตั้งแต่อาหารไทยโบราณอาหารนานาชาติอาหารฮาลาลและของหวานนะคะใครชอบอะไรหาทานกันได้หมดเลยนะคะแต่เดี๋ยว เราต้องไปเลาะตามซอยแต่ละซอกก่อนนะคะตามมาตามมาตามมาค่ะตามมาค่ะ วันนี้นะคะตั้งแต่บ่ายมาแล้วนะคะก็พบกับความสนุกนะคะแล้วก็ในเรื่องของศิลปะอาร์ตแล้วก็ดนตรีนะคะที่หอชมเมืองนะคะมาถึงตรงนี้ค่ะหน้าศาลากลางตรงนี้เที่ยวถิ่นกินอร่อยก็พบกับความหลากหลายของอาหารนะคะที่มาอยู่กันที่นี่นะคะวันนี้ค่ะเลาะรั้วชุมชนซีซั่น 2นะคะคงต้องลาคุณผู้ชมกับความอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มท้องไปวันนี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะเลาะรั้วชุมชนซีซั่น 2ค่ะสวัสดีค่ะ